อ่ะน้องเนาะโดย
ขอบใจเด้อ
แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อน้องหลาเด้อเนาะ ขอบใจเพิ่น
ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องนุ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมคำปรารถนาเด้อสาธุ
สาธุเนาะ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มื้อนี้ทางบ่าวต้าเองก็เข้ามาที่บ้านดงหมากแงวพี่น้องเอ้ยก็มาหา น้องนุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพุ่น เสียหญ้าสิปลูกผักกุนๆอยู่พี่น้องบ่ใส่ฮอดกุ๊กฮอดหมวกเนาะ โธ่ โน่ก็มานำกัน สามคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็ บ่าวคำบ่าวจิตบ่าวแสนโอ้ยลืมนับตัวเองพี่น้องเอ้ย4คน <laughs> โดยเนาะทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้กะมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยู่ทาง ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เห็น คลิปเนาะ มื้อที่ว่าบ่าวต้า มา สัมภาษณ์มาถ่ายน้องนุ่นเพิ่นมื้อนั้นแหละเพิ่นก็เห็นแล้วก็โอ้เกิดความ อีตนเนาะอีดูสงสารพี่น้องเอ้ยก็ได้ฝากเงินฝากคำ มาให้ทางบ่าวต้าเนาะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็ ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายหลายเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเด้อเนาะ ก็เพิ่นก็อยาก ช่วยเหลือหรือว่าเป็นกำลังใจให้ทางน้องนุ่นกับพ่อเพิ่นว่าเนาะเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือฮู้ๆกันนะเนาะพ่อน้องนุ่นเพิ่นก็ คือว่าแหละติดยานรกนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็กำลัง หลายๆคนกำลังช่วย บอกเพิ่นแล้วก็มาให้กำลังใจเพิ่นอยากให้เพิ่นเลิกล่าได้พี่น้องเอ้ยก็คือน้องนุ่นเพิ่นก็โอ้ยว่าสงสารพ่อเนาะเพราะว่าพ่อก็ติดตั้งแต่โดนแล้วเพิ่นว่าตอนนี้ก็ไข้ๆนี่แหละเนาะมีหลายๆคนมาหาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ซื้อ แนวกินแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำส้มน้ำหยังแน่แล้วก็สิมอบเงินให้ทางน้องนุ่นเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จังใดช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังจิตกำลังใจเพิ่นว่า ว้าโธ่แดดแม่งๆก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช้านี่เนาะ สบายดีล่ะ โดยป้ามันยังสิปลูกต้นดาวเรืองพร้อมซะบ่อยู่หั่นน่ะ โอ้อันนี้ยังบ่ได้ปลูกบ่เนี่ย
ยัง
โอ้
บ่ได้ซื้อนายพัก
โดยอ่ะเนาะอีหล่าเนาะไม้ จังไดคือผู้ชายมันคุบฮอดหมวกอันนี้ ฮะ อย่าบอกได้คันหัว
<laughs>
<laughs> คือบอต้าเองก็บ่ค่อย มักถือคุบถือหมวกบันไดพี่น้องเอ้ยซบเข้าไปแล้วคันหัวเนาะ อันนี้ยังบ่มีนายพักบ่
โดย
แล้วก็ยังบ่ได้อ้อมหัวพร้อมเนาะ
โดย
พออยู่แล้วว่ามื้อนี้นะ
อยู่
โดยอยู่เพิ่นล่ะ ปะเข้าห่มก่อนปะจัก นี่ก่อนปะ เช้าเมื่อยก่อนโอ้ย เนาะพี่น้อง จังได๋ถงเนาะมีหยังคือเห็นพายสิเตรียมไปทางใดแหละ
พายซื่อๆโดย
สไตล์ว่าซั่น <laughs> โดยสบายดีอ้าย โอ้สบายดีเนาะ เนะ พี่มานั่งพี่ก่อน โอ้ อยู่พร้อมหน้าเพียงตามื้อนี้ เป็นจังได๋ไปกินแกงหน่อไม้เฮือนน้องแก้วมื้อนั้นแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้แซ่บเพิ่นว่า โดยสบายดีผู้นั้น <laughs> ไปทางใดล่ะ เอาเนาะ พี่น้องเดียวกันบ่
โดย
จะพออยากคล้ายๆกัน กินข้าวแล้วบ่อ้ายมื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
โอ้กินได้หยังกิน
ขวดตักแตน
โอ้ไปกาดเองนี่
โดย
ได้หลายบ่
ได้หัวขวหนึ่ง
อ๋อทางนี้ติดแตนคือสิหลายเนาะ
พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่ น้องนุ่นเด้ฉัน คือเดียวกันบ่
โดย
โดยเนาะก็คือเว้าแหละ มื้อนี้ก็แวะเวียนมาหาน้องเพิ่นว่าซั่น ก็เป็นจังได มื้อนี้ยัง บ่ได้ออกไปเวียกข้างนอกทางใดบ่
บ่บ่ได้ไปทางใด
ก็ดีขึ้นเนาะอ้ายเนาะ ก็คือเปิดใจเว้ากันเลยแหละเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า เลิก แน่นอนบัดนี้ คือทางอาชีพเพิ่นก็จังใดเพิ่นเที่ยวมาหาคุมื้อเนาะ
โดย
มาให้กำลังใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือ น้องนุ่นเพิ่นเองนี่ก็คือกันให้กำลังใจพ่อ
โดย
เพราะว่าเห็นพ่อ คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย ติดยานรกมาโดนแล้วว่าซั่น คือตอนนั้นน่ะเป็นจังไดจิตใจนี่แบบคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียบ่
โดย
แบบ ต้นกกปลายสาเหตุมันเป็นจังไดคือได้เลิกลากันกับเพิ่นซั่น
มีค่อย คือไม่เฒ่านะ เฒ่าก็บ่ค่อยมักปานใด
เอาแบบ บ่โอเคกับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าปานใด
โดย
ก็คือมีลูกนำกันกับเพิ่นจักคนก็
ผู้เดียวนี่แหละ
ผู้เดียวเท่าน้องนุ่นนี่
โดย ว่าเมียน่ะเป็นแม่ฮ้างแล้วเพิ่นก็ลูกเก่าเพิ่นก็มีนะ
โอ้เพิ่นเลยบ่เอาน้องนุ่น โดยยันว่าเนาะแบบส่วนหลายแต่เก่านี่เห็นมีแต่ผู้หญิงเด้อยากเอาลูกไปอยู่นำสินะแต่ว่าอ้ายเพิ่นบัด
โดย
เลือกที่แบบจะเลี้ยงลูกเนาะ
โดย
คือน้องนุ่นนี่ยัง7 เดือนบ่ตอนนั้นนะ
โดย
โอ้บ่ทันจื้อบ่ทันจักหยังครับ
โดย
แต่ปัจจุบันนี่ก็จื้ออยู่บ่แม่เห็นบ่
เห็นอยู่
คนบ้านเดียวกันบ่
โดย
โดยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังใดก็คือว่าได้เป็นกำลังใจให้ คืออ้ายนี่ เป็นจังได จิตใจนะตอนนี้ แบบยังคิดอยากมีครอบครัวอีกอยู่บ่หรือว่าจังใด
และ
ฮะ
คิด
คิดอยู่แต่ว่า
โดย
หลักๆก่อนนี่เราต้องเอาตัวเองออกจากจุด
โดย
จากยาก่อนเนาะ
โดย
โดยแต่ก่อนแต่ยังบ่มีทีมงานเข้ามานี่ แต่ละมื้ออ้ายเฮ็ดหยัง
ไปนี่ทั้งเทื่อบางคืนกับไปกั้นนั่นกั้นนี่มาพอได้ขายได้ซื้อยาสูบได้หยัง
เอาไปก้านไปเยือง โดยแล้วก็ได้ยินน้องนุ่นเว้านะเวลาเจ้า มั่วสุมกับตัวนั้นแหละ เว้าขออนุญาตนำเนาะแบบสติบ่ค่อยดีแม่นบ่
โดย
แบบใดมันเจ็บบ่มันเจ็บมันปวดมันหลอนบ่
มันบ่ได้เจ็บปวดแต่ก็ได้บอกบ่ถูก
บอกบ่ถูกเนาะ
โดย
แต่ว่าจำญาติพี่น้องได้บ่
จำได้เบิด ก็บ่คิดจะทำร้ายผู้ใดเท่าแต่อยู่ผู้เดียวนะ ก็บ่ได้ร้ายได้หยังผู้ใดเท่าแต่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวก็แบบ บ่ค่อยสนใจกับคนอื่น
โดยแล้วก็ย้านบ่มีอาการย้าน
บ่ย้าน
บ่ย้านเนาะ
บ่ย้านแล้วก็บ่ร้ายคนอื่น
น่ะมีแต่อยากอยู่ผู้เดียวเงียบ
โดย
ซึมๆเนาะพี่น้องเนาะ
สูบยานั่งอยู่ผู้เดียวอยู่เรือนนั่งสูบยาสูบ
โดยนี่แหละจังว่า คือหลายๆคนก็อยากให้ทั้ง อ้ายเพิ่นนี่ก็ออกจากจุดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
คือเว้าตรงๆเลยคือห่างจากมันนี่จักเดือนแล้วนี่
ฮอดเดือน
ตั้งแต่มีทีมงานเข้ามาเนาะอะไรก็ได้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอาดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือบัดนี้ก็มีแต่อยู่เฮือนอยู่ชานแล้วก็คอย ควบคุมมันแหละเนาะ
โดย
บัดอันยามอันอยากได้ใช่อ้ายเฮ็ดได้ใดอ้ายมีวิธี กำจัดมันได้ใดเอาตอนนี้
ก็อดเอาอยากอะ
เอาเพื่ออันนี้คือถามเพื่อเป็นความรู้ความใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอดเอาบ่
โดย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เทื่อก็คิดอยากก็
ลืมแม่นบ่
ลืมบางทีก็เข้าไปนอนแล้วก็แล้ว
อันนี้บาวต้าเข้าไปเบิ่งใน YouTube บางคนก็ไปอาบน้ำสินะบางคนก็แช่น้ำให้มันเซากระหายไปซั่น
โดย
มันก็แม่นกูบ่ว่านะ บางคนก็ว่าอมขนม อมขนมฮ้อนขนมหยังนี่แหละ ก็ลืมไปว่าซั่น แต่ของแบบนี้นี่มันก็ขึ้นอยู่กับใจพร้อมเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ถ้าใจเฮาบ่ เที่ยงพอถ้าว่าบ่อยากไปหมกมุ่นกับมันนี่มันก็บ่ลงเนาะ
โดย
จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ซ้อมเบิ่งอยู่ได้
โดย
เบิ่งเจ้าอยู่ว่า เจ้านี่สิเปลี่ยนได้บ่สิเฮ็ดได้บ่สินะ สิสู้กับ
โดย
จากยานรกนั้นได้บ่ถ้าว่าเจ้าเลิกได้เนาะเจ้าเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ด ตัดขาดจากมันได้นี่เพิ่นก็คือเว้าแหละเพิ่นก็ว่าโอ้ ก็ยังสิมีรางวัลให้เล็กๆน้อยๆแบบช่วยเหลือ
โดย
เบิ่งกันไปนี่แหละหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็เบิ่งๆอยู่หั้นนะ
โดย
ว่าสิเป็นจั่งใด คือเรื่องเงินคำกำแก้วนี่ถามตรงๆเลยเนาะน้องนุ่น สมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้แต่เทื่อไผเป็นคนเก็บ
เฮา
เอา
แล้วก็เอาไว้นำป้านำให้ป้าเอาไว้ซื้อพริกเกลือแป้งนัวนำ
เอา โดยคือทางอ้ายนี่ บ่ค่อยเก็บเนาะถ้าว่ามีติดโตแล้วมันเป็นจั่งใด
ย้านแบบว่าย้านเลาบ่ลืมแบบคันมีเงินแล้วย้านเลาเฮ็ดอีกหั้นนะแล้วซุเราก็บ่ได้เอาให้เลาก็มีแต่อยากหยังก็มีแต่บ่าวซิดบอกให้ซื้อให้
ไปซื้อเอา แม่นแนวนั้นล่ะ
แล้วก็ อยากสูบยาซองก็ให้ซื้อให้
เพราะว่าถ้าเรามีเงินแหละคือบางทีเราบัด ย้านคุมตัวเองบ่ได้ซี้นะ
โดยโดย
แนวนี้แหละเพิ่นเป็นห่วง เพิ่นก็ว่าให้ทางน้องนุ่นเพิ่นเด้อถือว่าซั่นถึงสิน้อยสิหลายก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้านำหั้นแหละบ่แม่นว่าโอ๊ยเพิ่นบ่อยากให้เจ้าใด น้องนุ่นได้ก็ส่ำเจ้าได้นะแต่ว่าเจ้าอยากหยังอิหยังนี่ให้ทางน้องเพิ่นซื้อให้เนาะ อ๋อ โดย ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ทางน้องเองก็ซื้อชิ้นแห้งแหน่เนาะแล้วก็น้ำส้มแหน่ แล้วก็สิมอบเงินให้นำพร้อมเนาะ เล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด ก็ รู้สึกว่าดีขึ้นหลายเติบเนาะอ้ายเนาะบัดเนาะ
โดย
ตอน เลิกจากกับมันแต่บิดนี่เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยเนาะ
โดย
แล้วก็บ่ได้หงุดหงิดบ่
โดยบ่เคยหงุดหงิดโดยการหงุดหงิดนะตั้งแต่ว่า
ยันว่าหงุดหงิดอยากร้ายเครียดบ่ได้กินอยาก
ตั้งแต่แบบว่า หนึ่งมาขาดอันนี้เนี่ยนะแบบมองซ้ายมองขวาแบบ บ่มีทางออกนะก็
บ่มีทางออก
โดย
อันนี้คือเว้าคือเคยเห็นที่ว่า นำชาวบ้านเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ขาดตัวนี้บ่ได้กินแล้วอยาก ตีพ่อตีแม่อยากทำร้ายผู้นั้นผู้นี้ซี้นะคืออ้ายนี่บ่เคยเป็นเนาะ
บ่เคย บ่เคยบ่เคยเป็นข้อย
มีแต่ว่าบ่ได้กินก็อยู่งิ้วๆไป
โดย
ดีๆๆเนาะ
แบบว่าคันอยากสู้คือแต่เก่าก็หาหั้นหานี่ขาย บ่เคยอาละวาดบ่เคยแบบว่าให้
อืมๆ
อันนี้
ดีดีดีเนาะ เพราะว่าคือ ไปบำบัดไปบำหยังก็เจ้าก็เคยมาแล้วเนาะ ตอนอยู่คุกนี่จั่งใดทรมานแม่นบ่
ทรมาน
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเอ้าสู้ๆเด้อฉันเด้อเนาะ
โดย
เลิกจากหมอนี่ได้ถือว่าโอ้แฮปปี้เลยแหละ
โดย
ชีวิตจำขึ้นสวรรค์แล้วแหละ
โดย
ซั่นเพิ่นสิเอิ้นยานรกเนาะเข้าไปแล้วก็โอ้ย ง่ายแหละ น้องนุ่นก็จั่งใดปีนี้สิกลับเรียนอยู่บ่ สมมุติว่ามีโอกาสสินะมีโอกาสมีอันนี้อีกน้องยังอยากเรียนอยู่บ่
ขึ้นไปขึ้นมาก็มันยาก
อื
แบบมันแบบ
ม
คันเราเรียนต่อก็ แถมกับหมู่ก็เรียนฮอด ม.2 ม.3อะ
เจ้าก็ใหญ่แล้วว่าซั่น
โดย
เลย บ่อยาก เรียนปานใดแต่ชื่อตัวเองมันยังเองได้บ่ได้บ่
ได้เบิด เราก็เป็นตัวหนังสือก็
เออ โอ้พออ่านได้เขียนเป็นอยู่
โดย
โอเคซั้นเนาะ ได้แล้วจำนั้นย้านว่าแบบบ่เป็นอิหยังเลยนี่ก็บ่คักปานใดซี้นะ คือน้องเว้าน้องเรียนฮอดม.1บ่เจ้าเว้า
ฮอด ป.5 ก็บ่ได้จบซ้ำ
เออ
เพิ่นให้ไปเซ็งเอาใบประกาศแล้วบ่มีเงินแล้วก็ออกบ่ได้ฮอดใบประกาศซ้ำ
เออ โดยโดยโดย ก็พออ่านได้เขียนเป็นเนาะ พอหมู่บ่ตั๋วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็
ตัวลาวน่ะเราได้ตัวไทยก็ได้อยู่ของบ่หลาย
ได้เนาะ ตัวไทยได้อยู่บ่หลายเพิ่นว่า อย่างเช่นแบบว่าโทรศัพท์ตอนนี้มีบ่
บ่มี
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ คือบางคนนี่ เป็นนำโทรศัพท์ก็มีแบบว่าลิ้นโทรศัพท์ไปแล้วก็ใช้ความจำเอาแหละ
อืม
เนาะตัวไทยหั้นนะ
แบบคือเอื้อยนี่มันบ่ได้เป็นหนังสือได้แต่ว่าแบบ เล่นโทรศัพท์แล้วก็เป็น
อันนี้เห็นหลายคนพี่น้องเอ้ยในบ้านนี่
แถม โทรศัพท์คันแบบว่าคนแบบว่าเล่นเป็นมันก็มีประโยชน์โทรศัพท์ก็
แม่น
คันแบบว่า เล่นแต่เกมมันก็แบบบ่มีประโยชน์
แม่นแม่น คือหมอเกมนี่ก็ซำคำ คือเว้าแหละตอนที่บิดนี่โอ๊ยบ่ติดดอกว่าลิ้นไปซื่อๆแต่ว่าโอ้ยพอมันติดนี่ติดบ่ชวนหัวเมื่อยเนาะอ้ายเนาะ
โดย
คืออย่างเช่นคือตอนอ้ายลิ้นกับหมอนั่นแหละเนาะ
โดย
ตอนที่บิดนี่ก็ว่าจั่งใดสิลองซื่อๆแม่นบ่
ลองซื่อ
ลองซื่อๆนี่ซื่อแต่ว่าเราบ่รู้ดอกว่าเราหลงกับมันตอนใดเนาะ
โดย
คือทางน้องนุ่นเองก็ยังบ่เคยมีโทรศัพท์จักเทื่อบ่ เออเนาะก็
เคยได้ใช้จักเทื่อ บ่มีเงินซื้อให้เนาะ
ก็คิดอยากมีนำหมู่อยู่ดอกเนาะ
อืม
แต่ว่า ยังบ่มีโอกาสพี่น้องเอ้ยหรือว่ายังบ่ฮอด มื้อของน้องเพิ่นพี่น้องเนาะก็เชื่อว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็คือสิเบิ่งสิชมติดตาม ทาง ชีวิตแต่ละมื้อของพ่อเพิ่นกับน้องเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนมาก็เจ้าน่ะไป นอนพู้นบัดนี้เนาะ
โดย
คืออ้ายนี่นอนแจนี่แม่นบ่บ่ได้หัวบ่บ่ได้หัวบ่
นอน นอนหัวได้
ฝนตกแล้วหัว
คนตกหัวก็มีคนนอนคนนอนอยู่ห้องนั้น
เอ อแต่ก็อ้ายเองก็กางมุ้งอยู่บ่
บ่
คือบ่กางยันยุงขบ
บ่ได้กลาง
บ่ได้มีมุ้งห้องเฮาก็ยังบ่ได้มี
โอ้ยันยุงขบเป็นไข้ยุงไข้หยังตืมโอ้ยบ่แฮงอีกแล้วเนาะ
บ่ได้กลาง
มีบ่หรือว่าบ่ตั้งบ่อยากกาง
ทางบริการ
โอ้ <laughs> จังใดก็อยากให้หันเปลี่ยนกางมุ้งพร้อมนี่แล้ว แต่จะเว้าถึงได้ผู้กางมุ้งนี่ก็บางคนนี่ก็ มึนมัดว่าคือใจสิขาดนอนอยู่มุ้งแม่นบ่
โดย
เนาะพี่น้อง แต่ว่าคือความปลอดภัยนี่ก็นอนกางมุ้งนั่นล่ะ
โดย
ดีสุดคือน้องนุ่นได้กางบ่ เอ้ามีแต่ผู้นอนนั่นบ่กางมุ้งบัดนี้ <laughs> เป็นจังไดมันมึนมัดบ่อีหล่ะ
เฮานอนนะเฮานอนกิ้งนะ กิ้งจนสุดห้องนะเฮานอนนะ
โอ้กิ้งกันยามันแหละเนาะกิ้งก็กิ้งในมุ้งนั่นแหละ
อืม
<laughs> กิ้งในมุ้งก็ยามัน แล้วก็เป็นจังได๋จ้ะคือเรื่อง นานพักนี่แบบยังบ่มีตะนางตะหยังบ่
ยังเพิ่นชื่อมาให้
บ่ เพิ่นยังบ่ได้ซื้อนะว่าสิซื้อผ้ากันแสงผ้าดำๆนั่นเด้มาอ้อมเอา
น่ะเพิ่นยังสิซื้อมาให้อยู่
โดย บ่ซิด
อย่างเช่นในพอกในพักก็เพิ่นยังสิซื้อมาให้อยู่เนาะโอ้ถามไว้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เราปลูกผักปลูกหยังซี้น้ำรดน้ำหยังมันซุมเจ้าไปเอาอยู่ไส
ซื้อ น้ำหมด
ได้สร้าง
ได้มา
นั่นใช้นำเพิ่น อ๋อ
โดยว่าบ่าวเตียงซื้อได้มาให้
โอ้ทางอ้ายเตียงซื้อได้พอลงสร้างนั่นแหล้ว
โดย
นั่นมันเป็นน้ำสร้างเพิ่นขุดเอาแล้วว่านั่นน่ะ
สร้างห้วย
เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลิกเติบบ่เนาะ
ก็
8 เมตร
ฮะ
8 เมตร
8 เมตร มันมุมเนี่ยเดี๋ยวมันครบเนาะ8 เมตรก็โอเคอยู่ได้ฉันเนาะ จ้าก็คือเรื่องข้าวเด้ ยังอยู่บ่
เบิดครึ่งสอบแล้วเขานะ
แต่ช่วงนี้ ยังพอได้กินอยู่เนาะเพราะว่าเขาอ้ายเพิ่นเอามาให้บ่
อืม
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละ แต่ยังบ่ได้ฮู้กับ เขาอ้ายเพิ่นหรือว่าทางทีมงานนี่จั่งใดน้องบ่เป็นคนหาเงินซื้อข้าวนี่
ก็หาป้าก็หา เงินซื้อกินนำกันนะ
โอ้ยกินนำกันกับป้าอยู่นำกันกับป้าเนาะพี่น้อง
เราก็หาเฮาก็หา
ก็ได้ยินอยู่ทางน้องแก้วเพิ่นเว้าว่าทางน้องนุ่นเพิ่นก็บ่มีไผคือกันว่าซั่น แบบว่าป้านะเป็นคนเลี้ยงเนาะว่าแล้วก็ได้ คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยคือแม่ไปแต่7 เดือน7 เดือนยังบ่ทันได้ปะนมซ้ำเนาะ
อืม
เพิ่นนั่นแหละเนาะหาเงินเลี้ยงดูว่าแล้วก็ได้
โดย
จังใดก็เอ้าอย่าลืมบุญลืมคุณเพิ่นเด้อเนาะถ้าหังมีดีได้ก็ได้ ได้ดิบได้ดีก็อย่าลืมผู้เลี้ยงผู้เกือคือเพิ่นว่า ฮะโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไป เอาซีนแห้งมาให้ก่อนจักแม่นผู้ใดละมาจอบอยู่นี่โดยสบายดีเอ้ย
โน้สบายดี
โดยจังได
เพราะว่าสิมาอันหาตัวยางน้องนุ่นแน่น้อยนึงนะ
โดยเอาจะตามสบายเดียวเอาไปเอาซีนก่อน <laughs>
เอาถุงยางกันเด้อน้องนุ่นใส่ถุงใหญ่ก่อน
อืม
โดยเอ้ยน้องพี่น้อง โดยอ่ะน้องหละเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดยเนาะน้ำส้มแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ซีนแห้งเนาะพี่น้องเนาะพอได้ ให้น้องก็พอเพิ่นกินยามอยากนั่นแหละ ก็คือแต่ละมื้อนี่เพราะว่าตอนเว้นนี่คือทางอ้ายนี่ก็บ่ได้ออกไปหาเลาะคือแต่เก่าอยู่แล้วเนาะ
โดย
คือกักโตอยู่แต่ในเฮือน คือของแบบนี้นี่เป็นจังไดอ้ายแบบยามมีหมู่บ่จังคิดนี่
ครับยามมีหมู่ก็บางทีก็บ่มีหมู่ก็กลุ้มใจก็คิดถึงสู้
แบบคือแบบใดปัดยามมันกุ้มใจเลยเฮ็ดจังได๋คือเลือกในสิ่งนี้
<laughs> บอกบ่ถูก
บอกบ่ถูกเนาะ
โดย
บางคนนี่ก็อยากประชดชีวิตบ่ตอนแต่บิดนี่เนาะ
โดย
คือเอาถามตรงๆโลดอ้ายเริ่มมั่วสุมกับมันตอนจักปี
หลายปีแล้วได้10กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
โดย
ตอนแรกก็ตั้งแต่เป็นบ่าวเนาะ
โดย
ลูก มีเมียแล้วบ่ตอนนั้น
มีแล้ว
มีแล้วเนาะ
โดย
อ๋อ บัดอ้ายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปจังในช่วงนั้น
ก็เฮ็ดไปจ้างเพิ่นจ้างเฮ็ดน้ำหมอกในบ้านเฮ็ดโรงงานน้ำตาลก็เฮ็ดตะกี้
อ๋อ
ก็เฮ็ดเป็นพนักงานทั่วไป
ยามเมื่อยๆมาแล้วก็ บ่นั่นนำพร้อม
โดย
เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า สัญญาเด้ออ้ายเด้อเลิกคักแน่เด้อเลิกให้ได้เด้อ
โดย โดย
แล้วอ้ายสิรู้เองว่าความสุขของการเลิกจากหมู่นั้นได้มันเป็นอะไร
โดย
บ่อึดแต่คนฮักคนแพงแล้วก็มีหมู่มีพวกแบบใหม่
โดย
เชื่อว่าโอ้ดี
โดย
คือว่าแหละ มันก็คือเฮาต้องคุมมันหั้นแหละ เฮาสิปล่อยใจเลยตามเลยคิดนี่ มันก็บ่ได้หั้นนะ
โดย
ก็คือน้องนุ่นนี่ก็ดีใจอยู่บ่
โดย
ที่ว่าเห็น หลายๆคนคอยเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ที่พ่อเพิ่นก็เริ่มลดๆไปเนาะ สิแหละน้องเองก็ตั้งใจคือกันเด้อ
โดย
สิ่งใดที่ว่ามันบ่จบบ่งามเนาะสิ่งใดที่ว่ามัน บ่ดีหรือว่าบ่คักบ่แน่จังใดน้องก็เบิ่งเอาเด้อ
โดย
จังใดก็สู้ๆไป เฮ็ดจั่งใดซะเฮาก็ ตอนนี้เฮายังลำบากอยู่หั้นแหละ เชื่อว่ามื้อหนึ่งน้องกับพ่อต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีที่อยู่ที่เช่า ที่พักที่เช่าเป็นของตัวเอง คือเฮือนหลังนี้ยังบ่แม่นของซุมเจ้าเนาะ
แม่นแต่เฮือนแม่นแต่ค่าหัวกันไดขึ้น
โดย
แม่ปันให้ก่อนแม่เสียชีวิตแม่เนาะ
แสดงว่าเฮือนหลังนี้คนครึ่งบ่นี่
คนครึ่ง
แบ่งครึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ยังเป็นเฮือนมูลน่ะนี่
โอ้บัดเพื่อนทางนี้เนี่ยเป็นเฮือนมูล
เพิ่นนี่หลังใหญ่นี่นะ ต่อไปเขาหัวกันไดขึ้นบ้านน่ะเพิ่นปันให้ข้อยโดย
ของเจ้าบัดนี้
อ้ายเอื้อยแล้วพ่อแม่กับแม่และปันให้
เดี๋ยวนี้ก็ หากำลังเห็นแบ่งครึ่ง
โดยกับลักทางเข้า
เพื่อนกันพี่น้องเอ้ย
ลักที่ชายางมัด
นั่นบ่
โดย
โอ้รักตัวนั้นพี่น้องเอ้ย
ลักนั้นตัดเข้ามาที่แหละ ตัดแหก
แล้ว
ใส่คา
ก็ไปคุ้งเฮือนตัวนั้นบ่
บ่ใส่คา
อ๋อตกใส่คาลงหั่น
ใส่คาเพื่อนละ โดยกวมต้นพร้าวนั่น เพิ่นปันให้
โอ้เนาะพี่น้องก็ พอได้ อัน ปลูกเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะเอาเดี๋ยวน้องเพิ่นใหญ่หาเงินหาคำหรือว่าถ้าโชคดีเนาะหรือว่าถ้ามีผู้ ที่ คิดสงสารเนาะหรือว่า นี่ก็เพิ่นก็อาจสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ก็มีเนาะมันก็ แล้วแต่บุญวาสนาไปมัน คือกันได้เพราะว่าก็ที่ผ่านมาก็เคยเห็นหลายๆคนก็ได้เฮือนได้ซานแล้วก็มีเนาะ คือน้องนุ่นนี่ก็ยังบ่เห็นซ้ำคลิปตัวเองนี่เนาะ
โดย
หรือว่ามีผู้ใดให้เบิ่งอยู่บ่ เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ทันมีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย จ้าๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้น้องเพิ่นก่อน เพิ่นก็ ให้บ่าวต้าเนาะมอบให้กับน้องนุ่นเพิ่นนี่200,000พี่น้องเอ้ย พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินหรือว่าช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็ติดตาม อาการพ่อของน้องนุ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดก็เพิ่นก็อาจสิพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะน้องเนาะโดย
ขอบใจ
แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อน้องหลาเด้อเนาะ ขอบใจเพิ่น
ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องนุ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมคำปรารถนาเด้อสาธุ
สาธุเนาะจังใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เพิ่นก็ฮักแพง คือลูกนั่นแหละเนาะผู้ใหญ่เพิ่นแต่ละคนเบิ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็บาปเพิ่นว่ากะบาปน้องนุ่นเพิ่นก็กำลัง สิใหญ่เป็นสาวเนาะพี่น้องเนาะก็ แม่ก็คือเว้าแหละได้เลิกได้ลากันก็พอแต่น้อยๆพู้นเพิ่นว่า ที่อยู่ที่เช่าก็คือเว้าแหละยัง คือเห็นแหละเนาะพี่น้อง ฝนตกฝนลงมานี่ก็หัวเนาะน้องเนาะ แล้วก็
โดย
คือเฮือนหลังใหญ่นี่บัดยังเป็นของมูลอยู่แล้วก็ได้ คือน้องเพิ่นก็อาศัยอยู่นำป้าบ่ปัจจุบันนี้นะ
โดย
โดยคือเครื่องใช้เฮือนครัวนี่ ก็ ทางน้องเองนี่ก็ ใช้น้ำป้าเบิดเนาะ
โดย
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกินอยู่น้ำเดียวกันเบิด โอ
โดย้
มีแต่เฮานี่เอาเหือเอาแห้งไปหาเงินหาคำหรือว่ามีข้าวมีน้ำก็ไป อยู่นำเพิ่นหั่น โดย แล้วเงินในจำนวน200,000นี่น้องสิไปเฮ็ดหยัง
เอาไว้
เอาเก็บไว้ให้ถงเนาะ
โดย
เผื่อยามจำเป็น พี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวน้ำจำปาก็ช่วงนี้เฮาก็ยังพอมีอยู่เนาะ ได้ก็เก็บ ถอนโฮมไว้ เด้อนั่นอ้ายก็คือจะได้ขอตัวกลับไปได้บัดนี้
โดย
โดยก็มื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ฝากเงินฝากคำหรือว่าฝากอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นเนาะบ่าวต้าก็จังสิ กลับ โค้งมาหาน้องเพิ่นใหม่เนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ก็ บ่าวกลับก่อนเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีสู้ๆเด้ออ้ายเด้อ ไปซะมาอ้ายขอไม้คืนบัดนี้ พี่น้องเอ้ยจังไดก็ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้ง บ่าวต้าและก็ทั้ง พ่อน้องนุ่นและก็น้องนุ่นเพิ่นนี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายคลิปนี้เนาะที่ขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็คือขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ทางอ้ายใจดีใจบุญเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกสื่อออกนามเนาะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเดินทางไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัย ทางครอบครัวเด้อเนาะขอให้ร่ำๆรวยๆอายุมั่นขวัญยืนสาธุเนาะโดยก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนผักส่วนหญ้าเพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วบ่ได้ทั่วพี่น้องเอ้ย ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง